สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ที่บ้านดาวเนี่ยร้อนมากๆเลยนะคะ ฝนก็ไม่ตกด้วยค่ะ แต่ว่าผักคะน้าแคลที่เราปลูกเนี่ยก็ยังงามแล้วก็สามารถเก็บกินได้ทุกวันเลยค่ะ วันนี้ดาวก็มาสำรวจแล้วก็เก็บผักคะน้าแคลของดาวไปทำอาหารด้วยค่ะ ช่วงนี้ก็เก็บกินได้ทุกวันเลยนะคะ เอาไปปั่นบ้าง เอาไปผสมไข่เจียวนะคะ
ผสม
ทอดนะคะอร่อยมากๆเลยค่ะ กินได้ไม่มีเบื่อเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องบำรุงร่างกายหน่อยค่ะ เพราะว่าวันที่ 20 เดือนนี้นะคะ ดาวก็ต้องไปให้คีโมรอบที่ 5 แล้วค่ะ คุณหมอบอกว่านะคะว่าดาวต้องให้คีโม
ค่ะ
6 เข็มค่ะ อันนี้ก็จะรอบที่ 5 แล้วก็เหลืออีกรอบหนึ่งนะคะที่เราเดินสำรวจแล้วก็เก็บผักคะน้าแคลนะคะ
หลังจาก
ดาวก็มาเจอนี่เลยคะน้าแคลของดาวนะคะ
คะน้า
ใบแหว่งแบบนี้เลยค่ะ ที่เห็นเนี่ยก็เจอเป็นต้นที่กำลังจะโตแบบนี้รุ่นนี้นะคะ หลายๆต้นเลยค่ะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ จากการสำรวจแล้วก็ไม่เห็นตัวการนะว่าที่ทำให้ใบแหว่งแบบนี้คือตัวอะไรน่าจะเป็นหนอนหรือเพลี้ยแมลงตอนกลางคืนค่ะ ต้นที่โตแบบนี้ก็คือดูแล้วไม่มากินนะ
อะไรมี
จะกินเฉพาะต้นรุ่นนี้ค่ะ ต้นเล็กๆนะคะ ต้นที่กำลังจะโตเดี๋ยวมาหาสูตรจัดการกันเลยค่ะ สูตรกำจัดเพลี้ยแมลงของดาววันนี้นะคะ ดาวก็ไปรื้อค้นในตู้เย็นค่ะ แล้วมีพอดีเลยนะคะ ที่เห็นอยู่นี่เป็นพริกแกงนะคะพิเศษหน่อยนึงก็คือเป็นพริกแกงใต้ค่ะ
แต่
ในพริกแกงใต้เนี่ยก็จะมีเครื่องเทศต่างๆเยอะนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมีขมิ้นค่ะ ในส่วนของขมิ้นนะคะ ก็จะช่วยขับไล่เพลี้ยแมลงและยังช่วยป้องกันเชื้อราได้ดีมากๆเลยค่ะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยไม่มีพริกแกงใต้แบบดาวมีพริกธรรมดาก็สามารถใช้ได้ค่ะ แต่ดาวจะแนะนำให้ใส่ผงขมิ้นลงไปด้วยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นขมิ้นสดก็ได้ตำๆแล้วใส่ผสมลงไปด้วยค่ะ
แล้ว
ในขมิ้นนะคะก็จะมีประโยชน์คือช่วยไล่เพลี้ยแมลงต่างๆได้ดีมากๆ และยังช่วยป้องกันเชื้อราได้ด้วยค่ะเราใช้น้ำใส่ถ้วยนะคะ
ค่ะ
น้ำที่ใช้วันนี้ก็อยู่ที่ 1 ลิตรค่ะ ต่อพริกแกงที่เราใช้ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ นอกจากนี้นะคะ พริกแกงใต้เนี่ยยังมีความเผ็ดร้อนแรงด้วยค่ะ เราใส่ลงไปแล้วคนๆให้พริกละลายนะคะ หรือว่าท่านผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะใช้น้ำน้อยๆแล้วค่อยๆเติมนะคะ คนให้พริกละลายก่อน อันนี้เราใช้น้ำเยอะไปหน่อย พริกเลยละลายช้าค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ คนนานหน่อยเดี๋ยวพริกก็ละลายแล้วค่ะ น้ำที่ได้จะเป็นสีออกเหลืองแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่ามีส่วนของขมิ้นเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ หลังจากที่เราคนจนพริกแกงเนี่ยแตกละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตั้งวางทิ้งไว้ที่ร่มค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อให้ความเผ็ดและเครื่องแกงต่างๆเนี่ยออกมาผสมกับน้ำให้ได้มากที่สุดค่ะ หลังจากที่เราตั้งวางไว้จนครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ทีนี้เราก็จะมากรองเพื่อที่จะนำผักของเรากันค่ะ
ฉีดผัก
ดาวก็ใช้กรวยนะ แล้วก็ผ้าที่เห็นนี่ก็เป็นกระดาษทิชชู่เปียกนะ ขอบอกว่ากรองแล้วดีมากๆเลยค่ะ กรองเสร็จแล้วไม่ต้องซักนะ สามารถทิ้งไปได้เลย และน้ำที่กรองออกมานะคะ ก็จะไม่มีเศษอะไรลงไปเลยค่ะ เพราะว่าเนื้อผ้าเขาเนี่ยละเอียดมากๆเลยนะคะ หลังจากที่กรองเสร็จเรียบร้อยนะคะ น้ำที่ได้เนี่ยก็จะไม่เต็มลิตรนะ เราก็เติมลงไปให้ครบ 1 ลิตรค่ะ ขอบอกเลยว่ากลิ่นเนี่ยฉุนมากๆเลยนะคะ หลังจากที่กรองเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ดาวก็จะใส่เป็นน้ำยาล้างจานประมาณ 1 ช้อนชาลงไปแบบนี้ค่ะ เพื่อช่วยจับใบนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาแบบนี้แล้วก็เขย่าเขย่าเพื่อให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาไปฉีดผักของเรากันได้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะ นอกจากจะฉีดผักแล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะฉีดไม้ใบไม้ดอกไม้ผลต่างๆ ได้หมดทุกชนิดเลยค่ะ ช่วงเวลาที่เราฉีดนะคะ ก็เป็นช่วงเย็นค่ะ พอรู้สึกว่าจะมีเพลี้ยแมลงต่างๆ มากินช่วงเย็นหรืออาจจะเป็นช่วงกลางคืนค่ะ ขอบอกเลยว่าสูตรนี้เนี่ยกลิ่นฉุนมากๆเลยค่ะ เพลี้ยแมลงตั๊กแตนต่างๆหนีกระเจิงแน่นอนนะคะ อันนี้ก็เป็นมะเขือ จะเห็นว่ามะเขือที่เราปลูกเนี่ยตอนนี้ใบสวยงามมากๆ ไม่มีเพลี้ยแมลงต่างๆ มารบกวนเลยนะคะ และนี่ก็เป็นแคเตี้ยที่เราปลูกไว้ในกระถางค่ะ เห็นไหมคะว่าใบเนี่ยแหว่งๆแบบนี้เลยนะคะ น่าจะมีพวกหนอนต่างๆมากินค่ะ สูตรนี้นะคะ ถ้าเพลี้ยแมลงระบาดก็ฉีดทุกวันได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าเราฉีดเพื่อป้องกันนะคะ ก็ฉีดอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งก็พอค่ะ และถ้าใช้ไม่หมดนะคะ ก็สามารถเก็บไว้ในตู้เย็นเพื่อใช้ในวันต่อไปได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกสูตรง่ายๆที่ดาวนำมาแชร์กันนะคะ สูตรนี้ใช้ได้ผลดีมากๆ เพลี้ยแมลงของดาวเนี่ยสังเกตว่าหายไปเลยค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปทำตามกันดูได้นะคะ สูตรนี้ใช้ได้ทันทีแล้วก็ไม่ต้องหมักด้วยค่ะ ลองเอาไปทำตามกันดู สวัสดีค่ะ